ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
อีก2คู่
ต่อเลยไหม
ต่อเลยสิครับผม
ต่อเลย
คุณเอเอวันนี้เขามากับความตายกันทั้งนั้นเลย
มาความตาย
คุณเอเอขอเชิญคุณโบครับ
ชักเริ่มรำคาญในกระโปรงชายกระโปรงกันแล้วเนี่ย
คุณโบครับ
ค่ะ
สมมติว่าคุณมีหมาสุดแสนที่แบบที่เป็นที่รักของคุณอยู่หนึ่งตัว
ค่ะ
แล้วคุณเองก็มีคุณเอเอที่เป็นที่รักอยู่อีกหนึ่งคน
ค่ะ
มีวันหนึ่งคุณไม่อยู่บ้านคุณเอเอก็ถอยรถทับหมาตัวนั้นของคุณตาย
โอ้ย
แล้วบอกคุณว่าไม่รู้สาเหตุว่าตายเพราะอะไรแล้วคุณมาจับได้ทีหลังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนทับหมาตัวนั้นตายแถมยังโกหกคุณอีก คุณจะรู้สึกยังไงคุณจะทำอะไรกับเขาเพราะอะไร
ส่ายหน้าถึงกับส่ายหน้า
ตอบ
ร้องทำไม
เสียใจก่อนสิหมาตาย
เอาให้เข้าใจ
รู้สึกยังไงคือเสียใจ
เสียใจร้องไห้
แล้วหลังจากนั้น
ถ้าหนูมารู้ที่หลังว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหม
แต่เขาโกหกเรา
เขาโกหกหนูด้วยแน่นอนหนูเสียใจที่หมาตายแล้วหนูต้องเสียใจแน่ๆเลยที่เขาโกหก
มาหลอกเรา
ใช่หนูเป็นคนมีเหตุผลเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องฟังเหตุผลก่อนว่าทำไมถึง
ไม่กล้าบอก
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดเหตุผลดีเนี่ยโบก็พร้อมให้อภัยคนที่โบรักได้เสมอใช่
อ่ะ
เพราะหนู
เชิญครับผม
เพราะหนูเป็นนางเอกเชิญค่ะนางเอกเชิญด้านนู้นค่ะ
ต่อไปคุณนักการครับ มีหน้าวันที่คุณเอเขาถามถึงว่าแต่ละคนถามว่าเลี้ยงหมาไหมเลี้ยงหมาไหมตลอดเลี้ยงหมาไหมครับ
เคยเลี้ยงค่ะ
เคยเลี้ยงนะครับคุณจะรู้สึกยังไงและคุณจะทำอะไรกับคุณเอเอและเพราะอะไร
ไม่เอาไม่เอาแล้วไปแล้วร้องไห้เขาไปแล้ว
คุณจะรู้สึกยังไงฮะ
ส่วนตัวเป็นคนที่รักสุนัขมากค่ะอดีตมันผ่านไปแล้วอะค่ะฉะนั้นมีพบก็ต้องมีจากค่ะ ถ้าเกิดความรักกับคนรักสำหรับนักการเหมือนกันค่ะปัจจุบันสำคัญที่สุดค่ะ
ปัจจุบันสำคัญที่สุด
โอเค
ขอบคุณค่ะเชิญด้านนู้น
จริงๆแล้วมันก็ความหมายเหมือนกัน10 วินาทีครับเอเอเริ่มครับ
เอาไปถอดเสื้อก่อนร้อน
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนครับถึงเวลาต้องถอดแล้ว
สองสาวที่พร้อมที่จะให้อภัยคนที่เขารัก
โอ้
รักคนอ้วนจริงๆ
พี่ค่ะอันนึงเขาอุ้มไปพี่อุ้มหนูบ้างดิ
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยโทษนะครับทีมงานมีรถเข็นไหมครับ
ไม่มี เอาไปธรรมดาก็ได้ไปธรรมดาก็ได้เชิญค่ะ
ขอบคุณนักการมากครับขอบคุณครับ ครับ
กระต่ายน้อยแสนหวานของเรา ยังไงอะทำไมโดน นางเงือกเหรอหรือพยูนหรืออะไรนะ
mermaid เขาเป็น mermaid
mermaid เหรอฉันว่าพยูนเกยตื้นแน่ๆเลยฉันดูทรงแล้วฝากอะไรถึงเองเหรอคะที่เขาไม่เลือกคุณค่ะ
ระวัง mermaid นะคะเขาอาจจะทับสุนัขก็ได้ค่ะ
คนสุดท้ายท้ายสุด
เอาโกโก้
โกมาหาโก้โก้
เอาโกโก้มาหาโก้ดีกว่าเชิญโกโก้ค่ะ อันนี้เมื่อกี้นี้เป็นเรื่องความตายเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์สิ่งของมาแล้ว
สิ่งของมาแล้วนะ
ครบมากถ้าจะให้คุณนะคะเปรียบคุณโก้เป็นสิ่งของที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่คุณขาดไม่ได้เลยคุณจะเปรียบคุณโก้เป็นอะไรและเพราะอะไรด้วยเชิญค่ะ
ค่ะโก้ขอเปรียบพี่โก้เป็นเหมือนน้ำค่ะเพราะว่าชีวิตของโกโก้เนี่ยขาดน้ำไม่ได้เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตดังนั้นพี่โก้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของโก้เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นตอบได้สั้นและคมมากดีมากครับ
ขอบคุณมาก
ต่อไป
ขอเชิญน้องพลอยค่ะ คุณพลอยค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะให้คุณพลอยเปรียบคุณโก้เป็นสิ่งของที่สำคัญของคุณพลอยคุณพลอยจะเปรียบคุณโก้เป็นอะไรเพราะอะไรด้วยเชิญค่ะ
จะเปรียบพี่โก้เป็นปืนค่ะถ้าพลอยมีปืนแล้วพี่โก้มีปืนเราจะได้มีกันและกันตลอดไปไงคะ
ปืนสองชั้นนะนี่สองชั้น
กันและกันตลอดไปจะต้องเป็นปืน
ใช่
อ่ะแค่นี้เนาะ
แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณพลอยเชิญค่ะ
10 วินาทีครับ เชิญ
ไม่ชอบช่วงนี้อีกแล้วเนี่ย ต้องทำ
ช่วงนี้อีกแล้ว
ทำให้เรามารู้สึกผิดกับคน ก็ ฟังจากคำตอบที่ตอบมาตะกี้นะฮะ จริงไม่ต้องฟังจากคำตอบดีกว่า ดูจากหน้าตาแล้วกัน
ดูจากหน้าตาเถอะ
นะฮะก็คงจะรู้แล้วว่าผมจะเลือกใครนะฮะ
ครับ
พลอยครับ พี่ขอโทษด้วยนะฮะ
ค่ะ
โกโก้ขอบคุณคุณพลอยครับผมเชิญ
ดูจากหน้าตา
ไปเดทกับน้องชาย
อ๋อ
ไปพี่ชาย
ฝากถึงพี่โก้หน่อยค่ะ
พี่โก้ค่ะผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ของเล่นนะคะเชิญพี่ไปอยู่กับของเล่นเก่าๆของพี่โก้เลยค่ะ บาย
และที่แน่ๆเขาได้ไปเดทกันแน่นอนทั้ง4คู่ขอบคุณ The Choice ขอบคุณสองสาวของเราครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยว วันนี้ เนี่ยมีคู่คุณเป้ที่ดูปกติสุดนะ คู่อื่นๆเอาอะไรกันมาเนี่ย
หลากสีแต่ที่แน่ๆนะครับผมมาที่นี่คุณได้เดทกับดาราศิลปินคุณชื่นชอบแถมเผลอๆได้เพื่อนใหม่อย่างแน่นอน
นี่ไงเขาได้น้องชายเพิ่ม
ได้น้องชายเพิ่มเป็นคนหนึ่งวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับ The Choice Thailand เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบลงไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทของทั้ง 4 หนุ่ม ซึ่งคุณเจมเลือกเดทกับคุณนิกกี้ คุณเป้เลือกเดทกับคุณอัง คุณเอเอเลือกเดทกับคุณโบ และคุณโก้เลือกเดทกับคุณโกโก้ บรรยากาศเดทสุดแสนโรแมนติกของทั้ง 4 หนุ่มจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก คู่เดทคู่นี้ที่ดูกี่ทีก็จักกะจี้หัวใจดีเจเจมหนุ่มอารมณ์ดีเสียงใส กับคู่เดทคนใหม่คุณนิกกี้ ที่วันนี้ชวนกันมากุ๊กกิ๊กในแบบฉบับสายฮาแต่ทำไมดูดีเจเจมทำหน้าเหมือนจับฉลากได้มาก็ไม่รู้ แถมทำหน้าบึ้งหน้าบู้อยู่ตลอดเวลาทำเอาบรรยากาศดูไม่ค่อยจะปลอดภัย แต่ยังไงยังไงก็โดนใจคุณเจมไปซะแล้วล่ะครับ คู่ต่อมา คู่เดทคู่หวานตัวจริงต้องคู่นี้ หนุ่มมาเซอร์เสียงนุ่ม sexy ดีเจเป้กับสาวหน้าหวานสวยเก๋น้องอัง ที่วันนี้ทั้งคู่กำลังร่วมมือร่วมใจทำเบอร์เกอร์แฮมหมูสไตล์คู่รัก แอบเห็นดีเจเป้อ้อนสาวอังแบบจัดหนัก ขยันหยอดความหวานแบบไม่มีพัก ก็แม่เห็นแล้วมันน่าเข้าไปอีกนัก ก็เล่นน่ารักกันเสียเหลือเกินละคู่นี้ คู่เดทคู่ต่อไปอาจทำให้หลายคนต้องอิจฉา เพราะความหวานของคุณเอเอและคุณโบมันล้นปรีจนทะลุจอ แถมยังออดอ้อนออซอด้วยการซบไหล่แบบแนบชิด ส่วนความโรแมนติกบอกเลย คู่นี้ไม่มี limit ชนิดติดหน้าตักให้แฟนๆอิจฉา พิงกันไปพิงกันมาทำเอาสายตาร้อนเป็นไฟ คู่สุดท้ายมาดูคู่เดทแบบคุณโก้ยกกำลังสองอย่างโก้วศินกับสาวในร่างหนุ่มอย่างคุณโกโก้งานนี้ทั้งสองควงกันมาเป็นคู่หูดูโอแถมยังโชว์ลีลาความหวานกันแบบไม่แคร์ใคร ดูท่าแล้วหัวใจของคุณโก้คงไม่ไปไหนไกล เพราะแอบมีเซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ช่องาม ไม่แน่อาจจะมีความหมายแทนใจซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ
H group. Have a good dream.